สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับเนาะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดป่าหนองหมัดเนาะครับท่านผู้ชม อยู่กุมภาวาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่งมาครั้งแรก
โอ้ ระเบิดนี่ โอ้ แสดงว่าปู่เวสสุวรรณลองของตัวนี้ โอ้ นี่มันแตกมาจากไหน
โอ้ ปูนแตก อันนี้เฮ็ดแท่น
อิฐบล็อกนี่ก่อจังซั่นนี่ ก่อชั้นเดียวบ่
ก่อสี่บล็อกต่อกันอ้อมเฮ็ดเป็นโบกไว้นะ
โอ้ย มันต้อง
สี่ต่อ
ก่อบล็อกเทฐานเนี่ยมันต้องสองชั้น สองชั้นแล้วก็เทนั่น มันก็บ่แตก มันสิสูงบ่ได้ก็บ่แตก ต่ำได้ก็บ่แตก อันที่ก่อแถวเดียวนี่แตก ที่ได้ก็แตกเบิด
อันนี้เฮ็ดแท่นหยังครับนี่ เฮ็ดแท่นหยังปู่นี่
แท่นปู่เวสสุวรรณ
โอ้ เฮ็ดแท่นจิต
สูง 6 เมตร
สูง 6
คู่นี่แหละ
สูง 6 เมตร
สิมาวันที่ 5 นี่
สิมาวันที่ 5 ที่ครับ ท้าวเทพสุวรรณที่ครับ ท้าวเทพสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
สูง 6 เมตร สิมาวันที่ 5 บ่ครับ
วันที่ 5 วันที่ 10 บวงสรวงใหญ่
วันที่ 10 บวงสรวง
วันที่ 10 บวงสรวงใหญ่ มีฟ้อน มีวงดนตรีเล่นช่วงบ่าย ช่วงเช้าก็จะทำพิธีบวงสรวง
วันนี้แสดงว่านี่เทยังหมดแล้วแม่นบ่อาจารย์ แต่ได้จะได้เทใหม่อยู่แม่นบ่
สิได้เทใหม่อีก มื้ออื่นนี่เริ่มเฮ็ดแบบใหม่อีก
ครับผม
เพราะว่ามันถ้าบ่เทพรุ่งนี้มันก็บ่ทันแล้ว เพราะว่าเขาสิเข้ามาวันที่ 5 สายฟงสายไฟก็จะได้ถอดออกหมด เพราะว่าเครนใหญ่เข้ามาแล้วมัน
โอ้ รถเครนใหญ่
เออ เครนใหญ่เข้ามาสิเกะกะไปหมดเลย
สูง
มันสิเข้าประตูโค้งล้มบ่อาจารย์
บ่ล้มก็ต้องกระเทาะ
บ่ล้มก็ต้องล้ม
บ่ล้มก็ต้องล้ม เพราะว่ามันต้องกระเทาะ
สูง 6 เมตร วันที่ 5
ที่ 5 เพิ่นยกปู่เวสสุวรรณขึ้น มื้อนี้เป็นมื้อเตรียมพร้อม
วันที่ 5 เตรียมมาตั้ง
วันที่ 5 เตรียมมาตั้ง
วันที่ 10 บวงสรวงใหญ่
วันที่ 10 บวงสรวงใหญ่
สร้างสำเร็จบ่ครับอาจารย์
นั้นมาบ่งาน
ท้าวเวสสุวรรณ
บ่ สร้างเพิ่นปั้น 6 เมตร
สร้างปั้น
โอ้ สร้างปั้นเนาะ
6 เมตร 150,000 6 เมตร 150,000 ฟังเด้อพี่น้อง 6 เมตร 150,000
ความสูง
615 ไปซะแล้ว
6050 อย่าลืม
ครับผม <laughs> โอเคครับผม
เอาฟังไปเป็นแนวทาง โค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้อง เอา อันขอลาภเพิ่นบ่ให้บ่
ลาภเพิ่นบ่ให้
โอ้ เพิ่นบ่มีเนาะ
บ่มี
เออ เพิ่นบ่มี ป๊าด ท้าวเทพสุวรรณ ท้าวเทพสุวรรณ โอ้ ขอโชคขอลาภ
นี่แหละ
ขอโชค
แบบนี้แหละ แต่ว่า 6 เมตร
6 เมตร
น้อยเสมอใดบัดนี้
โอ้ ขอโชคได้เนาะพี่น้องเด้อ ถ้าขอลาภบ่ได้
ปูนแตกอาจารย์วัดหนอง
แม่นอยู่ครับ ลาภไปซื้อเอา
ไกลมาไกลได้ล่ะ
ครับ แต่ว่าโชคนี่ขอได้ครับ แต่ลาภขอบ่ได้ เพิ่นบ่มี
ลาภเพิ่นซื้อเอา
ครับผม
โอ้ย
ต้องก่อบ่คู่กันอาจารย์
เพิ่นก่อไว้ว่านช่วงบ่ายๆ นะ
คันก่อแผงเดียวแตก
ก็คิดว่ามันสิแตกอยู่ เพราะว่ามันปูนมันบางไง
ครับ มันต้องก่อสองแผง
บล็อกมันบาง
ครับผม บ่แตก
เสียเวลา เสียเงินฟรีไปเลย 20,000 มื้อนี้
ผมบ่รู้เนาะ ว่าสิเท ว่าสิเท
แต่เก็บหอมรอมริบมาได้ 20,000 เทปูนมื้อนี้ก็สิแล้วนะ
ครับผม
เพราะว่าปูนก็ตกก็ 10 คิวพอดี ลงในโบกมัน 10 คิวนี่
แล้วเราก็แต้มมาตั้ง
แปด บ่แม่น 10 คิว แต่มัน 13 คิว
13 คิว แตกเลยหมดเลยเนาะครับเนาะ
รอบแรก 2 คิว เที่ยวมื้อก่อนนี่ 2 คิว เที่ยวที่สองมานี่ 3 คิว
ครับผม
3 คิวนี่บ่เป็นหยัง มื้อนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็แข็งแล้วช่วง
ครับผม
3 คิวนั่น มาต่อมา 5 คิวทีหลังนี่ที่นี่ 5 คิวทีหลังนี่ เพราะแต่มันเทเต็มโบกเต็มเบ้าแล้ว ระเบิดพึมโลด โอ้ย ทั้งบอกทั้งหยังก็แตกกระเด็นใส่คน ทับแขนทับขา ฮ้องโวยวายโวยวาย เพิ่นว่าหมาถืกน้ำร้อนเลย <laughs> ตกใจเบิด
ครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพร
จะมาตามโค้งสุดท้าย มาตามสัญญาเลยอาจารย์บัดนี้ ซึ่ง
ครับ กราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญพร เจริญพร
ครับ โอ้
โชคๆ หมานๆ เด้อ ครับ ทุกๆ คน
เตรียมก็บ่เคยมาจักเทื่อทั้งนี้
เอาหมึกออกนวล เอาตัวน้อยๆ เอาตัวใหญ่ๆ ตัวแดงที่คือแม่อาจารย์เขียนให้กับมือนะครับ ผมโค้งสุดท้ายครับผม ครับผม เพราะว่าจะได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกันอาจารย์
ที่ 5 ก็สิแห่เข้ามา แห่เข้ามา ก็สิมีคนฟ้อนคนหยังตามมาจนฮอดวัดพุ้นล่ะ
ครับผม
ครับ
วันที่ 10 ก็สิบวงสรวงใหญ่ก็แม่นปู่นาคนั่นล่ะ เป็นอัน พราหมณ์
เป็นพราหมณ์ พ่อพราหมณ์ครับผม
พ่อพราหมณ์
โอ้ ปู่นาค
เออ พ่อพราหมณ์ในพิธี
ครับ
ครับ
ว่าเอาเพิ่นมา เพิ่นเอานำ 5,000
ครับผม
โอ้
พ่อพราหมณ์
ครับ ค่าครูพ่อพราหมณ์ 5,000
ครับผม
5,000
อ่ะ เบิ่งกันพี่น้องผู้ชม โค้งสุดท้าย
เขียนให้เบิ่งเด้อ
ครับผม
หลักร้อย เอาหลักร้อยก่อน
ครับผม
ครับ
หลักร้อย หลักร้อยนี่ออกได้งวด
ต้นไม้หลักร้อยของอาจารย์นี่บ่เคยหลุดเทียนอาจารย์เนาะ เขามาตลอด
หลักร้อย หลักร้อยงวดนี้ 7
มี 7 มี 1 มี 8
7 กับ 1 กับ 8
ครับ โอ้ เอฟซีได้ทั้งหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยผม
718
แต่ที่ฟันธงตามมักเจ้าของดอกว่า
ครับ
สองตัวนี้ล่ะ
โอ้ 1 กับ 8
1 กับ 8 มีเลขวิ่ง วิ่ง
วิ่ง 6
รอง 7 โลด
วิ่ง 6 รอง 7
จับคู่สามตัว
3 36
7
37
7 นี่ นี่โลด โปโลเลย เอานี่ใส่ถึงสามตัว
ครับผม
โอ้ 37
เอา 8 เป็นหลักร้อยเห็นบ่อาจารย์
แม่น
837
8 กับ 1
718
8 กับ 1 เป็นหลักร้อย
8 กับ 1
หลักร้อย
เอาลงไปใส่เลยเนาะครับเนาะ
เอาลงมาใส่นี่โลดนี่ ไป ครับ มักตัวใด
ครับ
อันนี้เลขวิ่ง
8 กับ 1 คืออาจารย์มักส่วนตัวเนาะครับเนาะ
วิ่งนี่คือให้เอาตัวนี้
7 บ่อาจารย์
วิ่งให้วิ่ง 7 บน วิ่ง 7 บน
อาจารย์ โอ้ ครับผม
นี่บน
อาจารย์เน้นให้ 37 กับ 47 เนาะครับเนาะ
แม่น
วิ่ง 7 ครับ
หลักร้อยก็สิเป็นสามตัวนั่นล่ะ
หลักร้อยมี 7 มี 1 มี 8 เนาะอาจารย์เนาะ ให้วิ่ง 6 กับ 7 เน้นที่ 7
ชุดนั้นของอาจารย์มัน ชุดนั้นหลักร้อยอาจารย์มาตัวนี้แล้วมันออก
อันนี้บนอย่างเดียวบ่ครับอาจารย์
แม่น
บัดนี้ล่าง ล่างด้วยอาจารย์ ล่างอาจารย์ให้ตัวใดครับผม เมื่อผมก็ลืมละ เอฟซีก็ลืม
เขียนไว้อยู่
ครับผม มีบนที่ล่างนะพี่น้องผู้ชม
บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเด้อ
ครับ โอ้ ของอาจารย์นี่บนเป็นบน ล่างเป็นล่างบ่ครับผม
แต่ว่าจังซั่นล่ะ
ครับผม
สิไปทางใดอีกนะ โอ้ บอกครับ มันจะของหัวกระดอกกระเดียดนี่
ครับผม
ล่างเด้อ บนเด้อ ว่า
ครับ เอาต้นบนนะครับพี่น้อง วิ่ง 6 กับ 7 หลักร้อย หลักร้อยของอาจารย์นี่เข้าทุกงวดที่พี่น้องผู้ชม สามตัวนี้มาตัวหนึ่ง สามตัวมาตัวหนึ่งพี่น้องผู้ชม หลักร้อย ครับ โชคดีแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ปู่เวสสุวรรณเฮากำลังสิมา เวสสุวรรณกำลังจะเปิดขึ้นแล้วพี่น้องผู้ชม
ล่าง
ครับล่างเป็นอาจารย์ว่ามันโฮมเสืออาจารย์ให้ปิดไป
เอาบอกเป็นผู้เขียนเดี๋ยวสิบอก
เอาลายมืออาจารย์รถไปมันค่อยมันสิบ่เป็นสิปิดกัน
ค่อยขัง
ค่อยขัง
ที่คือมัน
คำค่อยสิ
มัน
เพราะว่ามันผู้หนึ่งเขียนอีกผู้หนึ่งมันสิผิดเพี้ยนไป
อันนี้ล่างได้เด้อกันไว้เลยนี่กันไว้
ครับ ครับล่าง
นั่นบน อันนี้ล่าง
ครับผม
โอ้ล่างไม่เป็นล่าง
แต่พัดกำแพงพังนี่เริ่มเว้าไป
อาจารย์ว่าเหนือ
อาจารย์ปูนแตก
ครับผม
อาจารย์ปูนระเบิด
บนคือบนล่างคือล่างนี่เป็นน้องอีกที่ครับผม
เอาวิ่ง
ครับวิ่งวิ่งล่าง
วิ่ง วิ่ง
นี่วิ่งไปซ้าย
ล่างวิ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ฟันหนึ่ง
ฟันไปที่หนึ่ง
<coughs>
พิจารณาเอาพี่น้อง
วิ่ง 1กับ2เด่นที่1พี่น้อง FC ครับผมตอนนี้อาจจะจับคู่ครับผม
14
ครับผม
16
ครับ14กับ16
81 91
ครับผม81 91ครับผมโอ้ยล่มกันไหนนะครับผมชม
81 91 24 25 27
ครับถ้ามา2ก็24 25 27
25 27ถ้าสองมานี่เด้อถ้าสองมานี่ ถ้าหนึ่งไม่อยู่มันจะมาสอง
ครับผม
อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อนี่เด้อ
ครับผมเน้นที่ตัวใดอาจารย์
เน้นบ่
ครับผมอย่าว่า81เลยอาจารย์
อาจารย์ที่เน้น
ข้างใน
อย่าว่า
8 19
หนึ่ง
98 91
อย่าว่า81
91
FC ครับผม
91 81
ครับผม
เป็นเลขดังจังค่อยวางสั่น
เป็นตัวเด่นของเขาเลย
ครับผม
ตัวตรงของเขาเลยนี่เป็นไหนว่าจะกี่
81 91อาจารย์
เอออันสองมามันจะเขานี่เลยนี่ถ้าสองมามันจะเขาอัน
27 25 24
เขามาสามตัวนี้
เออถ้าสองมา
ครับผม
แยกวิ่งวิ่งหนึ่งกับสอง
เน้นที่หนึ่งแล้วครับอาจารย์
แม่น
โอ้
สองมาอันสองมาเขาดีแน่นอน
ครับผมอันสองมาเขาที่24 25 27เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ขั้นหนึ่งมา
ถ้าหนึ่งมา นี่แหละ
หนึ่ง
เป็นฟันในสองคู่นี่
ครับผม
ว่าสี่ตัว
ให้สี่คู่เน้นที่81กับ91
ถ้าสองมา สิมาตามนี้แหละ
ครับ 24 25 27
ครับผม
เดี๋ยวก็สิมาตัวเน้นละ เน้นหนึ่ง
ครับผม เอาส่วนบนเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยครับผม
บน 718 เด้อ เลขหลักร้อยเด้อ
ครับผม
หลักร้อยคือ 7
หันหน้ามา
กับ 1 กับ 8
ที่เพิ่นก็บ่ปวดหัวพี่น้อง
นี่ล่ะเลขอาจารย์ปูนแตกเป็นที่ละ
ครับผม
เออ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอาจารย์ปูนแตก
ฐานระเบิดนี่เจ้า หามกันไปโรงพยาบาลเจ้าจ้า
ครับผม ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะพี่น้องเด้อ
เอา
โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง โค้งสุดท้าย
เอาแล้วก็อาจารย์ปูนแตกเนาะ
อาจารย์ปูนแตก จัดไป
อาจารย์ปูนแตกครับ แม่นนี่คือเลยเนาะอาจารย์เนาะ เปลี่ยนฉายาใหม่ บัดนี้เข้าสามตรงตรงเด้ออาจารย์มัน ทั้งบนทั้งล่างนี่บัดท่านอาจารย์ปูนแตก ครับ แตกอย่างเดียว
ปูนแตกอีดีบัด
ครับผม
เขียน เอาเลย
เพราะว่าผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรก
ซื่อแต่นี่ล่ะเนาะ
เออ
นั่นแหละจังว่าซ้ำไป
ครับผม
อาจารย์ปูนแตก
วันนี้เอฟซีมันจะคอมเมนต์มาว่าอาจารย์ปูนแตกกับอาจารย์ชัยสุรินทร์
เออ
กับอาจารย์พระธาตุนุมัติเป็นผู้เดียวกันบ่
เด้อ
ผู้เดียวกันครับผม
เอฟซี
หลังจากปูนแตกก็เลยเปลี่ยน
อาจารย์
จะตั้งฉายาให้ใหม่คืออาจารย์ปูนแตก เลขก็สิแตก บนแตกล่างเด้อพี่น้อง
แม่น คือ
ครับผม แคปหน้าจอเรียบร้อยครับผม
เก่าเว้าถืก
ก็นี่แค่นี้เนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่นซ้ำนี่
ครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้ออาจารย์
ครับ กราบนมัสการครับผม
โชคดีหมานเด้อ แอดมิน
ครับ
98 พารวย เกตตูพารวย
ครับ พ่อแต้ม พ่อแต้มพารวย
พ่อแต้มบ่
พ่อแต้มพารวย
โอ้ พ่อแต้มพารวย
ครับ อันนี้เพชรพารวยครับผม
ไอ้ก็
เพชร
เพชรพารวยครับผม
พารวย
ครับผม
เออ พ่อแต้มพารวย เพชรพารวย เกตตูพารวย 98 พารวย
ครับผม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เบิ่งเอาโลดนี่ นำเพิ่นนี่ถืกแท้ ระเบิดตึมเลย มัน
แตกคือปูนเลยบ่อาจารย์
แตกคือปูน
แตกคือปูนมื้อเช้า แตกแต่ปูนบ่พอที่คนฉีด
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝัน
ฝันวางไดค่ะ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เอา